สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกๆคน ก็ขอสวัสดีปีใหม่ สองห้าหกหกหก นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่วัดดงพระเจ้า ตำบลแม่กา อำเภอเมืองพะเยา จังหวัดพะเยาครับ พอดีผมขับรถผ่าน ผ่านมาถนนเส้นนี้ กำลังจะไปวัดร่องขุนจังหวัดเชียงรายพอดี เห็น เห็นสะดุดตากับวัดนี้ เป็นพญานาคสวยงามมากก็เลยแวะถ่ายรูปสักหน่อยมีสวดมนต์ข้ามปีด้วย ที่วัดดงพระเจ้า วัดนี้อยู่ติดถนนใหญ่เลยครับ ทางไปพะเยา ทางไปอำเภอแม่ใจ กิจกรรมปล่อยปลาการกุศล สามสิบเอ็ดธันวา เอ้า อ๋อผ่านมาแล้ว นี่จะเป็น เป็นรูปปั้นนะนี่รูปปั้นพญานาค แล้วก็มี มีพระนอน พระนอนองค์ใหญ่ สวยงามมาก พอดีผมขับรถผ่านมาเห็นสะดุดตาก็เลย รีบจอดรถถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอเลย พอดีมองเห็นเป็นรูป รูปพระนอนองค์ใหญ่แล้วก็มีพญานาค ผมเป็นคนชอบ เป็นคนเคารพบูชาพญานาคอยู่แล้วก็เลย สะดุดตากับพญานาคเขาทำได้สวยดี ก็เลยแวะถ่ายรูป สวยงามมากๆนี่ครับ น่าจะเป็นวัดที่เพิ่งจะสร้างใหม่ครับ เพราะว่าดูสภาพแล้วยังยังไม่ใหม่อยู่เลย สวยงามมากๆ มีพระนอนองค์ใหญ่ นี่จะเป็นเด่นมากๆเลย อยู่ติดถนนใหญ่ด้วย อยู่บน บนภูเขาลูกเล็กๆ แต่สวยงาม วิวสวยเดี๋ยวถ่ายคลิปว่าสักสักสี่ห้านาที เพราะว่าผมจะรีบไป รีบไปเที่ยวไปทำบุญที่วัดร่องขุนจังหวัดเชียงรายต่อ อันนี้เป็นมันเป็นทางผ่านนี่สวยงามงามมาก สะดุดตากับพระนอนแล้วก็มีพญานาคด้วย ก็เลย มาถ่ายคลิป สักสี่ห้านาทีใครที่มาเที่ยวแถวจังหวัดเออจังหวัดพะเยาก็จะลืมมาวัดนี้แล้วนะครับ ชื่อวัดอะไรนะ ผมผมผมก็เพิ่งมาเป็นครั้งแรก ชื่อวัดดงพระเจ้า จังหวัดเออ จังหวัดอะไรนะ จังหวัดพะเยา ลืมชื่อ อันนี้ทางขึ้นทางขึ้นไปมาบนวัด ถือว่าสูงพอสมควร ถ้าเดินขึ้นก็เหนื่อยอยู่ มองเห็นวิวด้านล่างเลย วัดนี้อยู่ติดถนนใหญ่ อยู่กลางทุ่งนาด้วย นี่ ให้ดูบรรยากาศบน บนยอดเขา ภายในบริเวณวัด เป็นกุฏิหลังเล็กๆ กุฏิศาลา ยังไม่มีนักท่องเที่ยวคนไหนมาเลย มีแต่ผมคนเดียว วัดก็เงียบสงบดีมากๆ นี่เป็นด้านหลังองค์องค์พระนอน อันนี้เป็นจุดนั่งเล่น สวยงามมากๆเลย จุดนั่งเล่นชมวิว ชมวิวข้างล่างข้างล่างจะเป็นทุ่งนา เป็นถนนใหญ่ พระนอน ฝั่งนี้ก็จะเป็น ลานจอดรถ ตอนนี้ยัง เอ้ตอนนี้ก็ เกือบจะบ่ายโมงแล้ว นี่ เขากำลังเตรียมตัว จัดงานสวดมนต์ข้ามปีหรือเปล่าไม่รู้เพราะว่าวันนี้เป็นวันที่สามสิบเอ็ด เดี๋ยวขอไปกราบพระทำบุญสักหน่อยไหนๆก็มาแล้ว นี่เขากำลังเตรียมตัว ทำเออเตรียมตัว เอาไว้จัดงานสวดมนต์ข้ามปีคืนนี้ สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผม ไหว้พระทำบุญแล้วก็เดินทางต่อก่อน ขอบคุณที่ดูคลิปวิดีโอจนจบครับ ดูคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมกดติดตามช่องบ่าวเชษกินเที่ยวตลอนทัวร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับผม เดี๋ยวผมเดินทางต่อ ให้ดูบรรยากาศ ไปดีกว่าหกนาทีแล้ว